เย้
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live@G ครับรายการสดของคนรักดนตรีนั่นเองครับ
ครับผม
ใช่ครับ Happy New Year ต้อนรับ 2014 นะฮะวันนี้วันจันทร์ก็อยู่กับผมคลุยพี่โตโต้และนี่ครับวีเจศุภรุจเตชะตานน้นท์
ครับ เย สวัสดีครับแหมพูดชื่อจริงเลยพี่สวัสดี
วีเจ
วีเจเซเลบของเรา
ครับ
ประจำวันจันทร์
นั่นเองครับ นะฮะกลับมา
นะครับ
สวัสดีครับ
ประจำการแล้วก็มาทักทายสุดแล้วครับพี่รุจ
โอ้โลโล แม่
ใจเย็นครับพี่รุจครับ
ครับผม
แม่
อายุอานามก็
ปีใหม่มันต้องแบบว่าสุดๆนิดนึงพี่
นะ
จะว่าก็ต้องว่าให้สุด
อ๋ออ่ะ
นะฮะลงไป
ครับ
งั้นต่อเลยเอาให้สุดอีกที
ข้างล่างเลย <laughs> พอแล้ว
ครับผมเอาให้เกรียงกาม้วนเข้า
ตีลังกาม้วนหน้าไปด้วยเลย
ครับ
กล้องไปเลย
ใช่
นะ
นะฮะอ่ะก็มา
เอาละ
ครับ
ทักทายพูดคุยกันนะครับวันนี้2 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะก็ปีใหม่แล้ว
ครับ
Live@G ของเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาฝากกันเพียบเลยทีเดียวเดี๋ยวเตรียมติดตามกันได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มาพูดคุยกันหน่อยดี
ครับพี่
ครับ
กว่าว่าปีใหม่ที่ผ่านมานี่ไปไหนกันมาบ้าง
พี่โต้ไปไหนมาครับ
ผมไปจีนครับ
ไปกับใครครับ
เฮ้ยพูดจริงไปต่างประเทศเหรอพี่
ป่าไปสถานทูตจีนครับ พอเที่ยวรัชดาซอย
ทำอะไร
4ข้ามมาโหแท็กซี่เยอะจริงๆต้องเดินไปถึงสถานทูตจีนนะกว่าจะได้ขึ้นรถนี่ถ้าไม่มีใครทักนี่ไปถึงเอสพนาดเลยเดียว
ฮะ คนแย่งกันขึ้นแท็กซี่มากเลย
ไปกับใครครับผม
ขนาดนั้น
อะไรนะฮะไม่ได้ไปผมไปทำงานเขาดาวที่บางแสน
ไปกับใครครับอ๋อ อ๋อบางแสน
อ๋อ
ครับแล้วพี่คุยเหรอฮะ
โหจบเลยไป
ผม อ่ะจบแค่นี้เหรอ
เขา
ผมบอกทำงานปุ๊บไม่แคร์เลย
ไม่ขยี้ต่อ
ก็บางแสนนะ
พี่คุยไปไหนพี่คุยไปไหน
ผมไป
ฮะ
เกาะกูด
โห
เกาะกูดจังหวัดตราด
โอ้ ครับ
อุ้ยเฮ้ยเก๋อะไปเขาดาวที่นู่นนะฮะ
นะ ใช่ครับ
โอ้เจ๋งเจ๋งเป็นไงบ้างบรรยากาศ
อยู่บนเกาะเวลาเขาดาวแบบบนเกาะเป็นยังไงอะพี่
เป็นเกาะที่แบบน้ำใสมากเลยคือผมเห็นน้ำทะเลที่นั่นแล้วผมคิดถึงสระว่ายน้ำอะ
อืม
อารมณ์แบบว่า
อ๋อมันคือมันใสประมาณนั้นเลยใช่ไหม
ใช่มันใสเหมือนสระว่ายน้ำอะเหมือนแบบทาสีฟ้าไปข้างล่างอะไร
อืมอืม
คือมองไปก็เห็นปลาว่ายแบบเหมือนอยู่ตู้ปลาเลยเราประมาณเนี้ย
เงี้ย ประมาณนั้นเห็นแบบปลาตัวเล็กๆปลาซิวอะ
เอา
ที่แบบ เขาเรียกปลาซิวใช่ไหมปลาที่มันตัวน้อยๆอะ
ใช่ ใช่
ที่มันแบบว่ายเป็นหมู่คณะ
ใจห่อเหี่ยวเลยอะปลาซิว
เออมันเขาดูแบบใกล้ๆฝั่งไงแต่ว่าเดินลึกไปอีกหน่อยนี่อาจจะเห็นโลมา
อ๋อ ครับ ปลาฉลามด้วย
ลมประมาณนี้ที่นั่นเขาจัดงานมาที่เกาะกูด
ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า
หรือว่าก็แค่ไปแบบนั่งปาร์ตี้ใครปาร์ตี้มัน
มันจะมีรีสอร์ทหลายๆที่แล้วก็แต่ละที่เขาก็จะจัดเขาดาวของเขาไป
มีพลุเล็กๆมีอะไรอย่างนี้
ใช่พอถึงเที่ยงคืนปุ๊บโรงแรมนี้ก็จะแบบมีพลุเสียงดังโรงแรมนี้ก็ไม่ยอมแพ้ก็แบบแข่งกันจุดพลุ
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยสนุกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละโรงแรมเนี่ย
ครับ
นาฬิกาเขาไม่ตรงกันไง
ใช่
อ๋อ
<laughs> มันก็จะอนุนเฮก่อนเว้ยเฮ้ย
เออเออเออ
เออ
อย่างผมไปทำงานที่บางแสนอ่ะ
อ่าฮะครับ
ครับ
มีด้านหลังอ่ะเป็นเหมือนร้านค้าด้านหลังอ่ะ
ฮะ
ครับ
ฮะ
ใช่นาฬิกาเร็วกว่า
<laughs> เร็วกว่า5 นาทีด้วย
ใช่แล้วของผมคือเขาเรียกอะไรอ่ะเทศบาลเมืองของอะไรอ่ะ
ครับ ของบางแสนชลบุรี
ของบางแสนนะฮะของ
ครับ
ครับ
แสนสุขเขาอ่ะ
ฮะ
อืม
ก็จัดพลุจัดอะไรยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
เหลืออีกประมาณ10วิอ่ะก็คือเริ่มนับถอยหลังแล้ว10 9ข้างหลังจุดแล้วอ่ะ
อ่า ครับ <laughs> เฮ้
<laughs> ข้างหลังนาฬิกาเร็วกว่าว่ะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเต็มไปหมดเลยอ่ะข้างหน้าอ้าวอ้าว
กลายเป็นงานข้างหน้ากร่อยซะงั้น
ตัวเลขยังวิ่งอยู่เลย ใช่
แหม
แต่มันก็สนุกดีมันก็เป็น
ครับ
ก็ไม่นัดกัน
ไฮไลท์ไง
ใช่
ซะหน่อยนะ
ของพี่รุจไป
ครับ
ผมไป
ฮะ
ภูเก็ตครับ
อืม
ไปภูเก็ตแต่ว่า
เฮ้ยภูเก็ตนี้จัดยิ่งใหญ่นี่
ใช่แต่ว่าผมไม่ได้ออกไปข้างนอกคือผมเล่นในผับ
ครับ อ๋อ
มันก็เลยเป็นลักษณะว่าคือถ้าเห็นพลุเนี่ยผมว่า
ฮะ
อาจจะระเบิดนะก็คือ
เห็นพลุในผับ
ใช่ก็ไม่มีฮะก็เลยเราก็เลยไม่ได้
ไอเห็นพลุในผับ
มันเคยเกิดแล้วนะขนลุกเลยนะ
เห็นพลุ ใช่ใช่
ครับอย่าพูดเรื่องนี้เลยดีกว่าครับ
เล็งทางออกกันเลยอ่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวจะเศร้าใจเปล่า
พอหลังจากวันเนี้ยหลังจากที่เขาดาวเสร็จใช่ไหมฮะวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็เดินทางไป
ๆครับ
พังงาครับ ไป
อืม
เขาตะปู
ไปเขาดาวครับ
ก็คือไปส่วน
ไม่ใช่ครับ
ไปขอพรเขาตะปู
ตัวเลย
ไปเที่ยว
อ๋อครับผม
ไปถ่ายรูปแล้วก็
อ๋อ
มีไปที่มีเกาะปัญญีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาที่ภูเก็ตอีกรอบหนึ่งก็คือออกไปเฉพาะตอนแค่ตอนเช้าแล้วก็กลับมาตอนเย็น
นี่พวกเราไปทะเลไปเกาะอะไรกันหมดเลยนะ
หมดเลยใช่ครับ
เออใช่นะเดินแค่นั้นมา
คือเหมือนปีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า ด้วยความที่ว่าอากาศมันดีไงพี่
ครับ
คนเขาก็เริ่มจะออกไปนอกกรุงเทพมากขึ้นอย่างหลายๆคนก็ไปเหนือมาเราก็ไปภาค กึ่งใต้หน่อยภาคตะวันออกหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เอาล่ะนะฮะเอาเข้าเรื่องดีกว่าพี่
ฟังพี่รุจจนเพลินจนจะหลับเลยเนี่ยพี่รุจเล่าเรื่องไปเที่ยวแล้วเพลินเลยเดียว
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับปี 2557 นะครับปีม้าขอ
ครับผม
ครับ
ให้ปีนี้เป็นปีที่แบบม้ากระโดดคึกคัก
ใช่เป็นปีมะเมียนั่นเอง
พวกเรา
มะ
ครับ
ใครที่มามีเมียก็ปีนี้ก็ขอให้มีเมียกัน
เมียครับ ดีครับผมชอบมะมีเมียขอเลย
ให้พี่รุจได้เลิกมะเมียที
นะฮะ ปีนี้เป็นปีแรกนะที่
นะ มามีเมียกันดีกว่า
มามีเมียกันดีกว่า
ครับผม
ปีแรกที่อะไรครับรุจครับ
มะมีเมียนี่มันคือไม่มีใช่ไหมพี่
มามีเมียกันอารมณ์ประมาณนี้
อ๋อดีแต่ว่าปีนี้ครับเป็นปีแรกเลยฮะ
เคลียร์ให้ชัดๆครับ
ครับ
ที่ต้องบอกว่าเป็นการเขาเรียกว่าเริ่มต้นของผมเลยนะ เพราะว่าปีนี้เนี่ย30
ยังไงฮะ
ปีพอดี
อ๋ออายุเขาหลักเลข3แล้ว
ในที่สุดก็ตามพี่โต้พี่ขุยทันและเลข3เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
แม่
แต่
ครับผม
เป็นการ
หน้าตารุจนี่แบบยังไม่ถึงเลข3เลยนะ
18ใช่ไหมพี่
ก็ประมาณ29นี่แหละ
ประมาณอีก2 เดือนน่ะจะเลข3
แซวเล่นแซวเล่นนะฮะ
จริงๆมันก็ยังไม่30นะ
นะก็
ยังไม่ครบเดือน
มาร่วมฉลองนะ30 ปีพี่รุจกันไปด้วยกันนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็มาทักทายพูดคุยรวมทั้งไปบอกเล่า19 90 กับเราในช่องทางต่างๆของเราได้ด้วยนะครับว่า
ครับ ใช่แล้ว
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปท่องเที่ยวไปปาร์ตี้ที่ไหนกันมาครับแล้วก็ขอเพลงแนะนำกันมาได้ด้วยนะฮะหลากหลายช่องทางของเราสตาร์ทกันที่ SMS ก่อนครับ
ครับ
4642888 นั่นเองฮะ
ครับผม
หรือว่าโทรมาหลังไมค์นะครับ 026658288 ถึง 9 นะครับ
ใช่ครับแล้วก็สามารถใช่ครับที่
ฝากข้อความได้ด้วย
facebook.com/gmmmusic ครับผม
ใช่แล้วครับแล้วก็ดูกันสดๆนะทางเว็บไซต์ของเราอีกต่างหากครับที่เว็บไซต์
ใช่
gmmmusic.com นะครับ /live นั่นเองแล้วก็ที่แอป
ครับ
GMM Channel ของเราด้วยครับส่วนวันนี้2ชั่วโมงเต็มๆของเราครับมาดูซิว่าจะมีอะไรไฮไลท์ต้อนรับต้นปีมะเมียกันแบบนี้กันบ้างนะครับไปดูกันฮะ
ครับ
นี่แหละครับ Daily Report ฮะ
Daily Report ครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะฮะเราจะตามติดภาพความสนุกในการถ่ายทำ MV รักเธอทั้งชีวิตของพี่ๆวงซีลนะฮะซึ่งครั้งนี้นี่เดินทางไปไกลถึงเกาะฮ่องกง
โอ้โห
ว้าว
เรียกว่าเป็นบ้านของ
โอ้โห
พี่เบียร์ไปแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรฮะ
อ๋อภาพ on stage ครับแบบใกล้ชิด
On stage ใกล้ชิดครับของพี่ขลุ่ยครับผม
ครับ
นะฮะ อะไรนะฮะถ่ายรูปบอกโอ้โห
ใกล้ชิดมากเลยนะฮะ
ไม่ธรรมดานะ
อ๋อเป็นงาน Live at DAPP ใช่ไหม
เขาดังมากนะคนนี้พี่
มียิ่งคุยยิ่งเหงาจากพี่นัทศักดาธรนะฮะ
นี่จริงๆพี่นัทเขาก็เพิ่งกลับมานะเขาก็ไปเที่ยวภาคเหนือเหมือนกัน
ครับผม อ๋อไปที่ไหนฮะจังหวัด
ใช่ ไม่ใช่สิไปเลยมา ไปเลยเชียงคาน
ไปเชียงคาน
อ๋อ
ผมนึกว่าคือชอบนึกว่าไอ้เชียงเนี่ยต้องเป็นภาคเหนือตลอดเลยจริงๆมัน
เลยใช่ไหมจังหวัดเลยนี่คืออยู่
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยใช่ฮะ
ในภาคอีสาน
ใช่ครับพี่
เพราะหลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นภาคเหนือ
คือตอนแรกพอพูดถึงเชียงคานเนี่ยมันก็จะนึก
เฉียงคานเหรอ
เชียงคาน
ถ้าเฉียงคานนี่คือบ้านเตรียมพังได้เลยต้องตอบกลับเข้ามานะว่าอันตราย
เมโลดี้เพี้ยนเป็น <laughs> เป็นการก่อสร้างที่ไม่
สงสัย
ใช่
สมบูรณ์
ช่วงนี้ออกเกาะนานนะกลับมาไม่ได้แล้ว
แต่ช่วงนี้เป็นกันทุกคนพี่รุจ
ครับ
ฮะ
หลายคนกลับ มาปีใหม่ทำงานนี่จะจะต้องจะเบอร์กันไปเพราะว่าแบบมันมาปาร์ตี้ต่อเนื่องไง
อ่า
ใช่ที่ผมก็ร่างกายก็พังเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็ปาร์ตี้ต่อเนื่องเหมือนกัน
ให้เป็นไรพี่เดี๋ยวเรามาค่อยๆรื้อฟื้น
เนี่ย บางคนยังปาร์ตี้ไม่หยุดเลยบางคนมีปาร์ตี้ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะเขาดาวรอตรุษจีนสิ้นเดือนอีกต่างหากครับผมเรียกว่าลากยาวทั้งเดือนเลยพังครับพี่น้องทั้งร่างกายและเงินทองนะฮะเบรก
นะ
ครับ
กันบ้างนะครับก็
พักกันบ้างนะฮะ
เดี๋ยวยังไม่หมดเท่านี้ไฮไลท์ของเราในวันนี้นะ
ครับผม
ครับ
ฮะเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตต่างๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปรวบยอดกันหน่อยดีกว่านะโดยเฉพาะใกล้ๆนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับเตรียมติดตามกันได้เลยนะฮะแล้วก็ยังไงประเด็น
ครับผม
SMS ของเราในวันนี้ครับก็ นอกเหนือจากให้ส่งมาบอกว่าปีใหม่คุณไปทำอะไรมาบ้างนะครับนี่เอาประเด็นนี้ด้วยไปนะฮะในปีนี้คนอยากดูคอนเสิร์ตของศิลปินคนใดมากที่สุดครับเป็นประเด็น
ครับ มากที่สุด
SMS ที่จะมาร่วมสนุกนะครับชิงของที่ระลึกจากพี่ๆโปเตโต้ครับนี
ครับ โอ้
่
นี่ครับเป็น CD Single Postcard from Potato ซึ่งจะบอกว่า
โหสวยนะ ครับ
CD นี้หาซื้อไม่ได้นะฮะ
เขาไม่ได้ขายใช่ไหมพี่
ทำเป็น Limited Edition สำหรับมอบให้แฟนๆเท่านั้น
มีลายเซ็นด้วยนะฮะ
มีลายเซ็นด้วย
อาจจะมองไม่เห็นเนี่ยสีขาวนี่สีขาวนี่
ครบคนด้วยนะฮะ
ใช่ครับก็
มองในกล้องอาจจะไม่เห็น
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็อาจจะแบบกำลังคิดอยู่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ต้องบอกมันเยอะแน่ๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเนี่ยปีที่แล้วก็มีเยอะมากเหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ
ถูก
ฮะ
ปีทุกคนรอคอยแต่ว่าอาจจะเป็นคนไหนนะและอาจจะเป็นเพราะอะไรนะครับต้องให้เหตุผลด้วยนะไม่งั้นเนี่ยของหายากแบบนี้เนี่ยผมไม่ให้นะผมจะเอา
ใช่ ครับผมนะ
ต้องช่วงชิงกับรถหน่อยนะ
เพลงเขาร้องจริง
ต้องช่วงชิงกันหน่อย
ขโมยไป2 นาทีครับผมเพลง
ครับผม
ใช่แล้วนะฮะยกตัวอย่างอาจจะเป็นอยากเห็นพี่รุจขึ้นร้องมีคอนเสิร์ตใหญ่กับหญิงลีปะทะกันอะไรอย่างนี้
ฮะ ปิด Impact Arena
ก็ได้อยู่นะก็สนุกกันเลยทีเดียวนะ create กันเข้ามาครับเพราะอะไรแล้วก็ติดใจ
ครับ ได้เลยครับ
ครับ
โชว์แบบไหนนะ create ส่งกันมาได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่งมาทาง 4642888 ของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้ว 888
ใช่แล้วครับเอาล่ะพูดถึงพี่ๆโปเตโต้มานะฮะก็ลีลาการโชว์ของพี่ๆโปเตโต้เนี่ยก็สุดยอดแน่นอนทุกงานได้มันกันแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชม
ครับ
MV เพลงนี้กันดีกว่า
อืม
ในแผ่น Postcard from Potato ที่เราจะแจกคุณในวันนี้ด้วยนะครับเพลงนี้ฮะ Postcard ครับ
ครับ